วันนี้ก็จะมาเล่นพายเรือนะคะ สวัสดี ทำไมเขาดูแก่จัง ก็ตัวเองนะแก่ไงล่ะตัวเอง <laughs> วันนี้ก็จะมาเล่นพายเรือนะคะ เหมือนตอนเด็กๆนะคะ ไม่ใช่เหมือนตอนเด็กๆสิ เพราะว่าตอนเด็กๆไม่เคยเล่น
เขาเดา
เอ้า พี่ของนี่พี่เดาวะ
เขาไปพายเรือแคนูยังมีเป็ดไม่ไปเลย
เอาไปเลย เอาคือมีไป
โอ้เขาพายเป็น
เอาเจ้าของคือพายเป็น เจ้าของใส่เสื้อหนึ่งน้ำใจให้โอกาสโรงพยาบาลภูมิพลด้วยนะ เจ้าของระวังอีปีออก เจ้าของก็นั่งขัดสมาธิ เอาคือมีไปจากเธอ
เดี๋ยวพลิกเรือก่อน
พลิกเขาเรียกพลิกเรือเหรอหมุนเรือ
หันเรือ
เอาไปได้แล้วพายเอาเริ่ม yes yes เอาพายฝั่งนี้ดิมันจะได้ออกมาทางนี้ แต่ว่าถ้าเกิดพอพาพายนะเจ้าของพ่อน่ะพายแค่ครั้งเดียว พ่อเป็นลูกแม่น้ำซีพ่อกับน้ำโมอะพ่อเป็นลูกแม่น้ำซี อ้าว อ้าว
เอา
เจ้าของ เจ้าของพายเรือหันหลัง เจ้าของความสามารถพิเศษมากเลยนะพายเรือหันหลัง
นี่แหละเขาหยุดเรือก่อนหยุดละกัน
นะคะ ความใฝ่ฝันของเด็กๆของเราก็คืออยากมีสระแล้วก็มีบัวมีเรือมีพายนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็มีแล้วนะคะ ไม่ พายแบบเร็วกว่าคือมี
เอา
มา
คือหมุน
เอ้าวันนี้ ลงเรือน้อยลอยลง ดีนะเนี่ยมีเอาลำเล็กกว่านี้ ถ้าลำเล็กกว่านี้นี่คือแบบนั่งคนเดียว ต้องนั่งคนเดียว
อุ้ยเจ้าของไว้หนะไม่เป็นเจ้าของคือประมาณ
เขาก็จมแจมจมแจมได้อยู่ เอ้าหมุนอยู่คนเดียว นี่เธอพายเรือยังไงนี่หมุนแล้วนี่นี่มานี่ขนพายให้เบิ้ง
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ไม่ ไปทางพูดสิ พายเป็นบ่ แต่ยังให้มันถือเรือหลายมันเรือมันโค้ง
มันคือหมุน
เจ้าของ
มันคือหมุน
ก็เจ้าของพายมีเป็น ลงเรือน้อยลอยลม ในสายชนห้วยระหา
ชนละ
มานี่มามานี่มาเดี๋ยวขอจะพาย
ชนละ
ลงเรือน้อยนี่มันต้องอย่างนี้นะคะอย่างนี้เราก็ต้องไปอย่างนี้นะคะนี่ดูตัวอย่างที่ดีนะคะเห็นไหมคะโอ้ยเจ้าของนี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาเจ้าของระวังชนหลังเจ้าของเด้อ
โอ้ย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 
ขึ้นท่านี้เลย เห็นไหมเก่งไหมเก่งไหมเฮาซองกับเป็น
มา
ถ้าเห็นเขาปะนี่
อันนี้มันผูกเด้อที่มันเฮาเนี่ย
ถ้าเห็นเขาปะนี่
จักเบิกเอา
ป้าถ่ายแนวนอน
ยอดบอกมันเป็นอัตโนมัติ
อะไร
มันเมียนบ่ยอด
อะไรเหรอ
เอาอยู่หลังบ้านเขาก็ไล่นก ตั้งแต่
เห็นไหม
ก็ถ่ายวิดีโอนะ
อ้าวเหรอ วิดีโอเหรอ ไอเนี่ย เอกลักษณ์ อันนี้นี่ไม่ใช่ backdrop นะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็มา holiday ที่สวนเกษตรนะคะ กำลังจะกลับละฮะ อะไรนะ จ้าได้กลับมื้อนี้ละพ่อ